คุณอยากให้ลูกค้าจ่ายเงินกับสินค้าหรือบริการของคุณมากขึ้นไหมคะ ก่อนอื่นคุณต้องถามคำถามกับตัวเองว่า คุณจะทำยังไงให้สินค้าหรือบริการของคุณมีคุณค่าหรือ value เพิ่มขึ้น 5-10 เท่าในสายตาของลูกค้า หรือคุณจะทำยังไงให้เขารู้สึกถึงคุณค่าของสินค้าหรือบริการของคุณ ไม่ใช่แค่ระดับมาตรฐาน แต่เป็นระดับที่เขาคาดไม่ถึง เขาได้รับในสิ่งที่เขาคาดไม่ถึงครูตองมี 3 ระดับขั้นนะคะ ที่จะทำให้คุณสามารถชาร์จราคาสินค้าของคุณได้สูงขึ้น 1. DIY do it yourself คือการที่คุณให้บางอย่างกับเขาไปแล้ว แล้วให้เขาไปทำต่อเอง วิธีนี้คุณจะสามารถชาร์จได้ในระดับหนึ่ง คุณต้องการให้ได้ผลลัพธ์แบบนี้นะ เอาอันนี้ไปทำแล้วคุณทำต่อเอง 2. Do it with them คือการที่คุณทำพร้อมไปกับเขา นั่งทำงานไปกับเขาช่วยเขาไปพร้อมๆกัน วิธีนี้คุณสามารถชาร์จในราคาที่สูงมากขึ้น 3. Done for you คือการที่คุณเอาผลลัพธ์ไปเสิร์ฟให้กับเขาเลย วิธีนี้คุณสามารถชาร์จได้ในราคาสูงที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการให้ลูกค้าจ่ายในราคาสูงขึ้น สิ่งที่คุณต้องถามกับตัวเองคือ คุณจะทำยังไงให้ลูกค้าสะดวกสบายมากที่สุด เสียเวลาน้อยที่สุด และได้ผลลัพธ์มากที่สุด ยิ่งคุณสามารถทำให้ลูกค้าได้มากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งชาร์จได้ในราคาสูงขึ้นเท่านั้น